สวัสดีครับ FC ช่องทนายศักรินทร์ Family นะครับ แวะมาเติมแก๊สที่ซอยลาดพร้าว101นะครับ ซอยโพแก้ว ก็กำลังกลับนะครับ ทำคลิปนะครับ ระหว่างเดินทางนะครับ FC ตรงนี้เป็นเลยสถานีลาดพร้าว101นะครับ สายสีเหลือง ก็ กำลังจะผ่านสถานีมหาดไทยนะครับ ข้างหน้าเป็นโรงพยาบาลลาดพร้าวครับติดโรงพยาบาลลาดพร้าวเลยนะครับ เมื่อกี้ผ่านลาดพร้าว101นะมีทุเรียนเยอะมากนะครับ มีทุเรียนขายนะครับวางเป็นระยะระยะแล้วก็ มีผลไม้อื่นๆด้วยนะครับ ร้านอาหารก็เยอะนะเมื่อกี้ แวะซื้อร้านหน้านะครับ เส้นหมี่ บะหมี่เหลืองนะครับ แล้วก็ มีกรอบร้านหน้ามีกรอบแล้วก็เส้นใหญ่ถุง รวม3ถุงนะครับ ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะครับชุดหนึ่ง ลองชิมดูเนาะเจ้านี้ว่าอร่อยไหม ครับ แม่ค้าเขามีการ ปอกมะม่วงแล้วเขาก็ชิมดู มันรสเปรี้ยวเขาเลยไม่ให้เขาปอกลูกใหม่ แสดงว่าเขาใส่ใจในคุณภาพเนาะ ในคุณภาพของ ข้าวเหนียวมะม่วงเขาไม่ใช่ว่าจะ ให้ลูกค้าส่งเดชอันไหนไม่อร่อยเขาก็ไม่ให้นะ ก็เห็นเขาทำเมื่อสักครู่ก็ดีนะ ช่วงบ่าย 2 โมง FC เมื่อเช้าเพิ่งจะเสร็จศาลแขวงเชียงรายเมื่อตอนเที่ยง ก็จะ เข้าไป standby รอศาลจังหวัดศรีสะเกษช่วง 4:30 นะอีกประมาณ2 ชั่วโมง ประมาณ2 ชั่วโมง FC เข้าไปรอ standby ศาลที่หน้าจอคอมพิวเตอร์เพราะว่าเรา ใช้วิธีพิจารณาคดีออนไลน์หรืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ อาจจะมีการเซ็น ออนไลน์หรือเซ็นทาง ลงลายมือชื่อทางอิเล็กทรอนิกส์นะศาลนี้นะครับ เดี๋ยวกลับไปจะ ไปดูโปรแกรมอิเล็กทรอนิกส์ที่ลงลายมือชื่อว่ายังใช้ได้ไหมครับ ว่าระบบ เปลี่ยนมือถือแล้วเหมือนจะรวนต้องกรอกอีเมลใหม่ เลยงง รถติดไฟแดง2 รอบแล้วนะครับ อยู่รถเมล์สีครีมแดงของกสมค อีกหน่อยก็จะไม่มีแล้วครับสีรถเมล์เนี่ยสายครีมแดงเพราะว่าเขายกเลิกวิ่งหลายสายนะ ล่าสุดก็ สายที่วิ่งมาจากบางเขตไปสนามหลวงสาย59ยกเลิกนะครับ ก่อนหน้านั้นก็มีสาย2ที่วิ่งจากปากคลองตลาด วิ่งจาก สำโรงไปนู่น หนามหลวงก็ยกเลิกไปแล้วนะ ช่วง สายก็เยอะนะรถเมล์ก็เยอะนะครับ ช่วงเลิกงานใกล้โรงเรียน จะเลิกเรียนแล้วผู้ปกครองก็ไปรับลูก เดี๋ยวจะชิดซ้ายนะครับเพราะว่าจะเข้าซอยลาดพร้าว112ตัวนั้นก็จะติดโรงเรียนอิสลามอีก4โรงเรียนกำลังจะเลิกนะครับตอนนี้ เดี๋ยวรถเมล์182วิ่ง รถเมล์เอกชนนะ182รถเริ่มติดแล้วนะครับ รถเริ่มติดแล้ว ติดการก่อสร้าง เอาดีเราไปก่อน รถเมล์มันขอทางแล้ว เลนนี้ปิดซ่อมถนน เลนหน้าปิดอีกไหมเราไปลองดูเหนื่อยไหมครับตามฟุตบาทใหม่ เลนข้างหน้าเริ่มปิดแล้ว สิ เขาซ่อมฟุตบาทนะครับ เอาของมาลงเห็นไหมครับมีคนงาน เครื่องเจาะ รื้อแล้วรื้ออีกนะฟุตบาทย่านนี้ตามบ่อยเนาะ เหมือนเขามีงบประมาณเยอะนะครับ มันยังไม่ชำรุดเท่าไหร่นะ รื้อทำใหม่ซะแล้ว เห็นไหมครับสิ นี่เพิ่งทำปีที่แล้วแต่แอดจำไม่ผิดเนาะ ปีก่อนนู้นก็ปูใหม่นี่มาปูอีกรอบอีกแล้วรื้ออีกแล้ว สมควรที่เขาตั้งชื่อว่าโลกอีช่างรื้อ <laughs> ขุดขุดเจาะเจาะรื้อรื้ออยู่นั่นแหละกทม มันเพิ่งจะทำเมื่อปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดเนาะ ตลอดแนวเลยแล้วมาทำแล้วมาทำรื้อใหม่อีก สงสัยไม่ หาทางใช้งบประมาณหรือเปล่าครับสิ ไม่รู้นะเพราะ ขับรถผ่านย่านนี้ตลอดก็เห็นทำอยู่ กำลังจะเข้าซอยแล้วนะครับอาจจะ นี่ตรงนี้สะพานลอยลาดพร้าว112เลี้ยวซ้ายตรงไปก็จะไปสถานี เรียกว่าสายสีเหลือง ลาดพร้าว83ก็ไป ลาดพร้าว71ไปโชคชัย4แล้วก็ภาวนาแล้วก็เข้าสถานี ปลายทางที่ แยก รัชดาลาดพร้าวตรง ใกล้ๆศาลอาญานะตรงนั้นนะครับ นี่คือเส้นลาดพร้าวนะครับ ช่วง รถเริ่มติดนะครับ ช่วงเด็กเลิกเรียนนะครับ FC นี่เราจะเลี้ยวซ้ายผ่านดงนักเรียนเลยนะ เข้าไปข้างในก็จะมีตั้งแต่ โรงเรียนตรงนี้ชื่อว่าโรงเรียน อิสลามเหมือนกันนะครับสโรคนี้แล้วก็อิสลามสันติชน บดินทร์เดชาแล้วก็เข้าไป อุดมศึกษาข้างในนะครับ เนี่ย เด็กๆผู้ปกครองเริ่มออกมารับลูกหลาน ตรงนี้เราทยอยเข้าซอย ตาม BM คันนี้ไป BM สีขาวนะครับ ทะเบียนสวยนะ6999 6แล้วก็9 3ตัวแล้วก็ตาก เดี๋ยวเขามาสู่ BM ตรงนี้ โอเค FC เราวิ่งผ่าน นะครับเข้ามาในซอยลาดพร้าว112นะครับตรงนี้ ก็จะเป็นย่านโรงเรียนที่แอดบอกเห็นไหมตรงนี้อุดมศึกษาบางกอกศึกษาตรงนี้ ก็จะมีแมนชั่น PC แมนชั่นนะครับอพาร์ตเมนต์ แมนชั่นให้เช่า ย่านนี้ใกล้ๆกับ ปากทางลาดพร้าว112จะมีคาแคร์เนี่ยตรงนี้ก็อพาร์ตเมนต์ร่มรื่นเนาะ มีต้นไม้อะเป็นอพาร์ตเมนต์ ตรงนี้ข้างหน้าก็มีนะครับ FC ร่มรื่นมากเลยเห็นไหมครับ เสร็จจากตรงนี้ ก็จะมีตลาด เนี่ยเลยทีนี้ไปนะครับจะมีตลาดสดตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนนะมูลนิธิของ โรงเรียนมูลนิธิบางกอกวิทยามูลนิธิ รั้วสีม่วงๆนะ นี่มีเซเว่นมีตลาดสดตรงนี้เห็นไหมครับ ก็ รถก็เริ่มติดแล้วนะ รถเริ่มติดแล้ว FC แดดก็จ้าโอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ